สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มเสาร์นี้นอนขดเดี๋ยวก็หมดไปอีกวันนะคะ สมาชิกในกลุ่มมี หนึ่ง นายกิตติพงษ์เกิดอุลิตเลขที่ หนึ่ง สอง นางสาววชิราภรณ์ กลิ้งทะเลเลขที่ สิบ สาม นางสาว พัทธนันท์ช่วยกลางเลขที่ สิบเอ็ด สี่ นางสาวโชติมณี จันพริ้งพะเนาเลขที่ สิบหก และดิฉันนางสาวนิธิพรทองดีเลขที่ สิบเก้า ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง เทคโนโลยีและการออกแบบนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาบอกความหมายของเทคโนโลยีและการออกแบบนะคะ คือกระบวนการทางเทคโนโลยี โดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อชีวิต เป็นแนวทางในการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะ ดังนั้นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ จึงมีการออกแบบเพื่ออำนวยความสะดวก รวดเร็วในการใช้ชีวิตประจำวัน มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆ ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้ไปสู่การสร้างสรรค์ที่มีประสิทธิภาพค่ะ เทคโนโลยีด้านการแพทย์นะคะ คือการนำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการด้านการแพทย์ให้กับผู้ป่วยค่ะ ทางการวินิจฉัยโรค การรักษา การติดตามอาการ ไปจนถึงการประเมินภาวะสุขภาพของคนไข้ค่ะ
ความเป็นมา ปัจจุบันสุขภาพกลายเป็นเรื่องที่ถูกยกความสำคัญขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา สังเกตได้จากเทรนด์การรับประทานอาหารที่เป็นสุขภาพ การออกกำลังกาย ที่เริ่มมีความสำคัญขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าไม่ว่าใครก็อยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำให้การแพทย์ได้รับการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งมาโดยตลอด เห็นได้จากตลาดเครื่องการแพทย์ทั่วโลกที่มีอัตราการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วกว่า หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยิ่งเข้าสู่ยุคดิจิทัล ทำให้การรักษาและเครื่องมือการแพทย์ได้รับการพัฒนาผ่านกระบวนการ Digital Transformation จะเกิดเป็น Medical Technology เรียกสั้นๆว่า MedTech สามารถนำความรู้ทางเทคโนโลยีมาใช้ต่อยอดอาชีพทางการแพทย์ได้อย่างไม่หยุดยั้ง เทคโนโลยีสุขภาพเพื่ออนาคต MedTech คือการนำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการด้านการแพทย์ให้ผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นการวินิจฉัยโรค การรักษา การติดตามอาการ ไปจนถึงการประเมินภาวะสุขภาพ การตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะในแล็บด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย เอกซเรย์ร่างกาย ซี ที สแกน หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ล้วนแล้วแต่เป็นผลวินิจฉัยจาก Medical Technology ทั้งนั้น
เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ถูกวางเป้าหมายให้เป็นตัวช่วยในการเก็บข้อมูลและให้ข้อมูลต่างๆของผู้ป่วย และข้อมูลทางการรักษาแก่บุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ และ เอ ไอ ยังถูกนำเอามาใช้เพื่อวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องในระยะเวลาที่สั้นกว่าเดิม ด้วยความสามารถในตอนนี้ เอ ไอ มีศักยภาพที่ทำให้แพทย์หรือนักวินิจฉัยสามารถเรียกดูข้อมูลการแพทย์และข้อมูลการรักษาของผู้ป่วยผ่านระบบที่เรียกว่า อี เอช อาร์ เอส ซึ่งเป็น การบันทึกข้อมูลสุขภาพแบบดิจิทัลที่รวมประวัติการรักษา ข้อมูลการตรวจและการวินิจฉัยโรค แล็บที่ตรวจ เครื่องมือที่ใช้รักษา เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลของผู้ป่วยและการรักษาที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่ถูกบันทึกไว้ในบน Cloud Service ทำให้สามารถเรียกดูข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ต่อมา ความสำคัญของเทคโนโลยีทางการแพทย์ ในปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีความสำคัญต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต เช่น เพื่อความสะดวกในการดูแลและรักษาชีวิตมนุษย์และสัตว์ เพื่อความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคต่างๆ และการผลิตยาชนิดใหม่ อีกทั้งยังสามารถทำให้มนุษย์ดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้น เทคโนโลยีทางการแพทย์มีเพื่อรักษาและเยียวยาทางด้านร่างกายและจิตใจของมนุษย์และสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในการของการดำรงชีวิตและการดำรงเผ่าพันธุ์ให้อยู่คง เทคโนโลยีทางการแพทย์เปรียบเทียบได้เหมือนกับเครื่องมือที่ใช้ในการปรับตัวในการดำรงเผ่าพันธุ์ เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าผ่านทางอุปกรณ์ที่ทันสมัยเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์นั่นเอง
ตัวอย่างเทคโนโลยีการแพทย์ หนึ่ง อัลตราซาวด์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจและวินิจฉัยโรค โดยนำคลื่นเสียงในการตรวจ อวัยวะต่างๆ ในร่างกายเพื่อดูความผิดปกติ เช่น การตรวจเพศ หรือความผิดปกติของเด็กทารกในครรภ์ ในส่วนนี้ทำให้มีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าการเอ็กซเรย์ ซึ่งมีความอันตรายที่น้อยกว่า แต่มีข้อจำกัดคือไม่สามารถตรวจอวัยวะที่มีลม เช่น ปอด หรืออวัยวะที่มีกระดูก หรือสิ่งที่กระดูกบัง สอง หุ่นยนต์ช่วยในการผ่าตัด เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษาพยาบาล โดยใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัด ทั้งที่เสี่ยงภัย ทั้งถิ่นทุรกันดาร หรือในสงครามโลก ความแม่นยำในการทำงานของหุ่นยนต์จะทำให้แผลเล็กลงและผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็ว ในทำให้ความสามารถของศัลยกรรมแพทย์เนี่ยลดลงเนื่องจากขาดความ อ่อนแข็งจากการสัมผัสเนื้อเยื่อที่เป็นโรคหรือเนื้อเยื่อดีจากการใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัด
ได้ว่าเมดเทคเปลี่ยนการ ทางแพทย์ได้ระดับหนึ่งแล้ว จะยังถูกพัฒนาขีดความสามารถเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิต และโอกาสในการรักษาผู้ป่วยให้ดีกว่า เดิมอยู่ตลอดเวลา ด้วยเทคโนโลยีได้รับการพัฒนาให้ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ จึงมีเทคโนโลยีการแพทย์ใหม่ๆ ที่ถูกนำมาใช้เพื่อการรักษาที่ดีขึ้นกว่าเดิมในด้านศิลป์ภาษา เราอาจจะทำให้เครื่องมือเทคโนโลยีและการออกแบบนั้นสามารถเขียนแบบหรือการใช้เทคโนโลยีนั้นมีภาษาในเครื่องมือด้วยภาษาต่างๆ เช่น อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น ที่ใช้ในเครื่องมือเทคโนโลยีได้